เห็ดพี่น้อง มาเกิดน้ำข้างทางโอ้ตายกินคนลุน ขาแข็งแข็ง แต่ว่า
โอ้อีห่ากินมึง
ขาแข็งแต่ว่าทากกิน
อืม
พุ่นน่ะ พุ่นสองดอก ครอบครัวมันบ่ ทากกับปุ้ย ใจหายทากเด้ ตัวกินเห็ดเนี่ย
อุ้ย
หืม อะไรหกนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยนุ่นสวยนุ่นสวยเห็นไหมนุ่นสองดอกสามดอกนู่นน่ะ เห็ดที่ เห็นมันราคักนะนี่
เดี๋ยวเห็นว่าแต่ปากทางจริง
เตี๋ยเอาอย่าตื่นเต้นเนาะโอ้นี่ดอกนึงนี่ดอกนึงเอาบ่ดอกนี่ หน่อยอยู่บ่ดอก เอาดอกนี้ แล้วก็ ดอกนี้ โอ้ย ไปไง่อันใบไม้ออก
เอ้ยมันเป็น
ถือเห็ด
มันเดียวนึงนี่
ไหน
เดียวนึงนี่ว้าว
เดี๋ยวอย่าสิเก็บอย่าสิเก็บ ตัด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  สวยแท้ปะ
ต้นเหลืองๆกับจอดีๆดิ
เฮ้ย อีตัวเหลืองๆคืออะไร
นี่ ปุ๊
เหลืองๆรถไฟน่ะ
โอ้ยรถไฟนั่น นอนรถด่วนนั่นบ่ เฮ้ยกำลังออกกำลังงามๆมึงเนี่ย เห็ดออกชุดรอบสองละปีนี่ ฝนมาอีกก็ออกอีกเห็ดก็ได้ พูดนะ
จากรอบสองแล้วมารอบใดก็เห็นแต่มันได้ทุกรอบ
<laughs> มารอบใดก็ได้รอบนั้นบ่ทิศ
อืม งามเฮง
โอ้ยสวยสวยตัวนี้กลุ่มนี้สวยมากเลยนะ นี่ไหมหนู
มีทั้งขางเลยคือก็ได้ไม่ได้ดู
ยังอ้อมเนาะ เราต้องค่อยๆไปนะ เดี๋ยวตีนเราไปยุ้มเอา คือยางก้อนเขาล่ะ
งามโลดตรงข้างนี่
เหยียบเห็ดเขาสิบ่ให้เอาอีกติ
ตรงกลางครับ
เฮ้ยพี่ดอกหนึ่งละสู
สอง พัดกันไปนะดิ
เฮ้ย โอ้โห นี่หนึ่ง
เดี๋ยวนี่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 
สองเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นี่นี่
นี่นะ
เงี้ยบ่นี่ เงี้ยนี่
แม่นเด้อทิศ
ไปทางมาแล้ว
พี่ดอกหนึ่ง เอาบ่
ไหนเก็บเลย
เอาไว้บ่ได้ดอกเออีนอนสิมา
มันอันอันนั้นมันกิน
อีทากสิมากินเนาะ โรด
หัวมันขึ้น
แค่หัวมันกินบ่
ปลาฮาร์ดเบิ่ง
เฮ้
เบิ่งหมู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว หมูไหน
มีหัวมีหัว
ไหน หมู่บ้านเลยบ่ แจ็คดอกเอา ปาดพี่น้อง
แม่นบ่ แม่นดีนี่เนาะ
พูนน่ะแม่นนั่นแหละพูนน่ะ พูนพูนพูน เดี๋ยวเดี๋ยวนับมึงรู้หนูเลยดอก
ชื่อเลขบ่
สุเด็ก
กดบ่ได้กดบ่โทรศัพท์
หมดแล้ว หนึ่ง สอง
อืมถากกินหมดเนาะ
สาม สี่ ห้า หก ดอกให้หน่อยช่วงนี้ไม่ต้องเอา
โอ้นี่อันหนึงนี่โอ้นี่ไหมทางถังไหม
เอา อีกดิ
อืม
ไอ้เดี๋ยวนี้
นี่
เขาก็บ่เห็น
นี่
เอาแม่นอีหลีตัวละเอามาที่
แมน
เอากูไปน้ำเนี้ยกันสิว่าติเนาะ เอากูไปน้ำเนี้ยสู้จะถือว่าไว้ผู้เดียวท้อนเถอะเนาะ
นี่แหละย้อนจังซี่แหละว่าเรามาบาดใดบ่ได้มาจากสามสี่มื้อมานี่
เฮ้ย ขาสั่นๆซะละเนาะ นี่ดินี่ดิอันนึง นี่ เก็บกองไว้นี่ละ เธอทำอะไร
เนี่ยนี่
ไปละเตี๋ย เออ
อ้าเลยโอ้งามขนาด
เธอทำอะไรจิตเลขา ไหน
เก็บแล้ว
เธอเก็บแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาดอกนี้เป็นจุ้มปุ้มนี่ไม่มีมันหรอ บู๊เสียงดังดีเหรอ
เรากำลังแตกอยู่คุณเห็ดอะไร
เสียงไหม เสียงจูนใจมากเลยนะ